สีสันปั่นสุขในวันสีเหลือง ปั่นตี5ขากลับ กับบรรยากาศ ฟ้าสาง ที่เขาอ่าง กับบรรยากาศเส้นทางสร้างสุขที่สวยงาม หมายเลข 3144นะ มีโค้งมีเนิน มีธรรมชาติสวยงาม ให้พวกเราได้สัมผัสใกล้ชิดเลย นะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิก พวกเราชาวตี5ทุกคน เรียกว่าที่ออกมาปั่น สร้างสุขไปด้วยกัน เรียกว่าเคมีตรงกันเรามาจอยกัน นะ ขบวนกวนบวยสายเบิร์นวันนี้ ต้อง thank you ที่ทำ หัวลากหัวขบวน คุณพ่อยอดกตัญญูเลยนะครับ พ่อแอมปิยพงศ์ ไม่ธรรมดา สามียอดกตัญญูของ คุณแม่ อนุสลาอาลิตันโบ พ่อกับแม่ของน้องอบอุ่น เรียกว่าสายสุขภาพ หยอดกระปุกเพื่อสุขภาพในทุกๆวัน วลีของเขา ประมาณนั้นเลย ผมเองก็ เก็บเรื่องราวเก็บภาพบรรยากาศ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะ เรียกว่าส่งเสริม รณรงค์ให้ทุกคน หันมาออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพ ในรูปแบบที่ตัวเองชอบ ปั่นจักรยาน ก็เป็นหนึ่งใน รูปแบบของการออกกำลังกาย ที่หลายๆคนชอบ เคมีตรงกัน เรามาจอยกันนะครับ ปั่นเพื่อสุขภาพ ทางราบริบอ่างไปด้วยกัน